สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมารีวิวตัว ตูดชาร์จของ iPhone 11 Pro Max นี่นะครับ 11 Pro Max อาการเสียก็คือ ชาร์จไม่เข้า เวลาที่เสียบสายชาร์จ และตรงเนี้ยไม่ขึ้นชาร์จนะครับ ชาร์จ wireless เข้า แต่ว่าชาร์จผ่านสายชาร์จเนี่ยไม่เข้า เวลาที่เสียบตรงนี้ เสียบไปแล้วมันจะไม่เข้า ตอนนี้เนี่ยผมซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัวที่เสีย ก็คือตัวนี้ เป็นแพชาร์จของ 11 Pro Max iPhone 11 Pro Max พอแพชาร์จเสีย เวลาที่เราเสียบสายชาร์จ มันก็จะไม่เข้านะครับ เสียบไปดู นี่รูมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เสียบเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ไฟมันจะไม่เข้า อยู่ตรงนี้ ตัวแพชาร์จ 11 Pro กับ 11 Pro Max นะครับ มันจะเป็นแพชาร์จ มาพร้อมกับ IC นะครับ เป็นแบบนี้ นี่ตัว IC มันอยู่ตรงนี้ นะครับ ต้องย้ายออก ตรงนี้ครับ เพื่อมาใส่ตัวใหม่ ดูข้างในกัน นี่นะครับ ให้ดูข้างใน ตัวแพชาร์จมันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ อยู่แบบนี้ เราก็ทำการแกะตัวใหม่แกะตัวเก่าออกนะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่เนี่ยใส่เข้าไป ถ้าตัวเก่ามันยังพอซ่อมได้ ก็ซ่อมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวเราก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป เนี่ยครับ เปลี่ยนตัวใหม่ ประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ประกอบฝาจอแล้วก็ แจ้งลูกค้านะครับ นี่ผมก็ให้ดู หลังจากที่เราเปลี่ยนไปนะครับ เสียบชาร์จ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ขึ้นสายฟ้า ขึ้นชาร์จ ไฟเข้า2กว่า ตรงนี้ ลองถอดกลับด้าน ดูนะครับ แล้วก็เสียบ ชาร์จเข้านะครับ เข้า2กว่า ก็ประมาณนี้นะครับ อาการมันจะเป็นประมาณว่า ตัวชาร์จหลวมนะครับ ของบางคนเนี่ยตัวชาร์จหลวมแต่มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ใช้ไป แต่ว่าของบางคนเนี่ย หลวมไม่พอไม่เข้าด้วยนะครับ ต้องคอยขยับขยับบิดบิดสาย หรือบางคนอาการหนักๆนี่คือไม่เข้าเลยนะครับ พอไม่เข้าเลยเนี่ยยังไงก็ต้องไปซ่อมตัวชาร์จนะครับ ก็ต้องไปเปลี่ยนตัวชาร์จ โอเคนะครับ ใครที่ตัวชาร์จมีปัญหาติดต่อได้เลยนะครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือขอบคุณมากครับ